เรื่องสั้น เรื่องราวของความรัก โดย รัชสาริน และแจ็คในสวนถั่ว เรยาออกจากบ้านตรงไปมหาลัย คลาสภาษาจีนพื้นฐานอาจารย์เขี้ยวมากขาดไม่ได้ แต่เรื่องราวที่เพิ่งรับรู้มากลับรบกวนจิตใจเสียจนเธอลังเล ใจหนึ่งอยากนั่งทอดอารมณ์ครุ่นคิดถึงเรื่องดังกล่าว แต่อีกใจหนึ่งก็บอกกับตัวเองว่า คลาสนี้สำคัญ มีอาจารย์เป็นวิทยากรพิเศษรับเชิญจากเมืองจีน ไม่แน่ ข้อมูลในคลาสวันนี้ 30% อาจเป็นส่วนหนึ่งของข้อสอบปลายภาค อาจารย์ฉีเคยเกริ่นไว้อย่างนั้น เรยาถอนหายใจ เงยหน้ามองท้องฟ้า วันนี้อากาศแจ่มใส ลมโชยพัดเย็น และแล้วเธอก็ตัดสินใจเดินไปซุ้มริมน้ำของทางมหาวิทยาลัย ที่มีซุ้มทำจากไม้ต่อไว้ให้นักศึกษามานั่งเล่นพักผ่อน ร่วมทำกิจกรรม ทบทวนตำราเรียน ยกมือถือมาถ่ายภาพริมน้ำ นกกำลังหยอกล้อบินกันพึบพับ ก่อนแชร์ในโลกออนไลน์แล้วกำกับว่า วันนี้โดด เรยาไม่ขึ้นเรียนเหรอครับ เสียงเอ่ยทักนั้นมาจากเพื่อนร่วมคลาสภาษาจีน แต่อยู่คนละคณะ เขาเป็นชายหนุ่มร่างเล็ก หน้าจีนตาตี่ ใส่แว่นหนาเตอะ สิวเครอะเต็มหน้า แต่นั้นไม่ใช่เหตุผลให้เรยารังเกียจเพื่อน เธอพยักหน้ายิ้มรับทักทายก่อนทักเพื่อนกลับ อ้าวเต้ นี่ก็ใกล้ได้เวลาแล้วยังไม่เข้าห้องอีก เดี๋ยวก็ไม่ทัน ตึก SSU อยู่อีกตั้งไกล เข้าเลทไม่ดีนะ อาจารย์เชิญวิทยากรพิเศษมาด้วยวันนี้ เรยาเตือนเพื่อนด้วยความหวังดี พอดีผมเช็ค location เรยาจากมือถือ เห็นอยู่แถวนี้ เลยเป็นห่วงว่าเรยามีปัญหาอะไรหรือเปล่า หนุ่มตี๋ก้มหน้างุดอธิบาย เรยาได้ยินดังนั้นก็อมยิ้ม ทำไมเธอจะไม่รู้เต้คิดยังไงกับเธอ แต่สิ่งที่เธอมอบให้ได้คือมิตรภาพเท่านั้น ไม่มีเกินเลยไปกว่านี้ เบื่อเบื่อนะเต้ แล้วเรามีเรื่องไม่ค่อยสบายใจด้วย เรยาอธิบาย เต้เลิกคิ้วสูง ก้าวข้ามเข้าไปนั่งม้านั่งฝั่งตรงข้ามกับเรยา แล้วโน้มตัวมาข้างหน้า เอามือประสานกันวางไว้บนโต๊ะ มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก เพียงแต่พ่อเราจะแต่งงานใหม่ เรยาเอ่ยเล่า แม้ปากจะบอกไม่มีอะไร แต่สีหน้าเธอก็ไม่สามารถซ่อนความวิตกกังวลได้มิด คุณพ่อคุณแม่เรยาไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือครับ เต้พยายามเลียบเคียงถามด้วยถ้อยคำสุภาพ นานแล้วเป็น10 ปีตั้งแต่เรยายังเด็กๆ หญิงสาวเอ่ยปากเล่า แสดงว่าคุณเรยาอยู่กับคุณแม่ งั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหา หรือว่าคุณเรยายังหวงคุณพ่ออยู่ คำถามของชายหนุ่มตรงหน้าทำให้เรยายกมือปิดปากหัวเราะขัน ก่อนจะรู้ตัวว่าเพื่อนมองอยู่ เลยแกล้งกระแอมไอเสมองไปทางอื่น มันไม่ใช่อย่างนั้น คนเราห่างกันเป็น10 ปี ความผูกพันอาวรณ์มันก็ไม่เท่าเก่าหรอก ปัญหาสำคัญมันคือคนที่พ่อกำลังจะแต่งงานด้วย ทำไมเหรอครับ ถ้าเป็นผู้หญิงไม่ค่อยดีหรืออย่างไร หนุ่มตีพยายามเดา เรยาหวนนึกถึงอินทิรา ผู้หญิงใหม่ที่พ่อกำลังจะแต่งงานด้วย อินทิราเป็นผู้หญิงสมัยใหม่ วิสัยทัศน์กว้างไกล และที่สำคัญ เธอรวย ไม่แปลกที่พ่อจะเลือกเธอคนนี้ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า พ่อก็รู้ว่าอินทิราเป็นเลสเบี้ยน ทำไมยังแต่งงานกับพ่อเธออีก คือเธอเป็นเลสเบี้ยน เรยาเล่าให้เต้ฟังอย่างไม่ปิดบัง หือ เต้ตาโตอุทานด้วยความตกใจ ถามต่อด้วยความอยากรู้ แล้วพ่อคุณรู้หรือเปล่าครับ เต้เผลอยกมือขึ้นมากัดเล็บตามความเคยชิน เวลามีเรื่องราวให้ต้องขบคิด รู้สิ เพราะอินทิราเป็นลูกน้องพ่อ ก่อนที่พ่อกับแม่จะหย่ากัน ฉันเคยไปเที่ยวที่ทำงานพ่อยังเจอเธอบ่อยๆ แต่ตอนนั้นเธอยังซอยผมสั้น ใส่กางเกงขายาว เสื้อสูทมาทำงาน ไม่เหมือนตอนนี้ เปลี่ยนเป็นสาวสวยผมยาว หน้าหวาน แต่งตัวเป๊ะ ดูนี่ เรยาปลดล็อกโทรศัพท์มือถือ เลื่อนภาพในเครื่องส่งให้เต้ดู วู้สวยมาก สวยประมาณว่าขึ้นเวทีประกวดนางงามได้เลย เต้วิจารณ์ ไม่รู้นะ แต่ฉันสังหรณ์ใจชอบกลว่าการแต่งงานครั้งนี้มันต้องมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรแน่ๆ นี่คือสิ่งที่เรยาสรุป ที่ร้านเวดดิ้งสตูดิโอ คุณชอบชุดนี้ไหมคะ อินทิราเดินออกมาจากห้องลอง โดยสวมชุดเจ้าสาวเกาะอกสีขาว ไหมอิตาลี ผ้าลูกไม้ฝรั่งเศสที่ตกแต่งอย่างลงตัว ทำให้เธอรู้สึกภูมิใจในความสวยของตัวเองอยู่ลึกๆ เธอตัดสินใจหมุนตัวไปรอบๆ แล้วยิ้มหวานให้สุทัศน์ว่าที่เจ้าบ่าว ก็สวยดีนะ สุทัศน์เงยหน้ามองแวบหนึ่ง ก่อนก้มลงสนใจกับเรื่องราวในมือถือต่อ อินทิราหน้างอ เดินมาดึงมือถือของสุทัศน์ปิดเครื่อง คุณทำบ้าอะไรของคุณ ผมกำลังคุยงานกับเพื่อนอยู่นะ สุทัศน์เอ่ยด้วยความหงุดหงิด งาน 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 ชีวิตคุณมีแต่งาน ถามจริงๆ คุณมาแต่งงานกับอินทำไมคะ แววตาอินทิราสั่นและริก ถามด้วยความน้อยใจ อิน คุณก็รู้เหตุผล พ่อคุณจะไม่ให้ทุนผมทำโครงการวิจัย หากผมไม่ได้แต่งงานกับคุณ แต่เมื่อก่อนอินเคยคิดว่าคุณมีใจให้อิน ใช่ แต่นั่นก่อนคุณจะเปลี่ยนไปนี่ ทำไมคะ เพราะอินลดความห้าว กลับมาเป็นผู้หญิงปกติแบบคนอื่น ทำไมคุณทัศน์ถึงไม่ชอบอินเหมือนเก่า ผมว่าแบบเก่าก็ดีอยู่แล้ว งั้นสลับกันไหมคะ อินแต่งชุดเจ้าบ่าว แล้วคุณทัศน์มาแต่งชุดเจ้าสาวแทนอิน ที่สุด อินทิราก็โพล่งออกมา ไม่เอาน่าอิน อย่าทำอย่างนี้ ทั้งคุณและผมต่างก็มีคนของตัวเองอยู่แล้ว จะพูดให้ได้อะไรขึ้นมา แต่อินรักคุณ ผมก็รักอิน ไม่งั้นจะยอมแต่งงานด้วยเหรอ รักเงินของอิน หรือรักอินกันแน่ อินทิราอดประชดไม่ได้ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ คุณทำอย่างนี้ไม่มีผลดีกับใครเลยนะ แล้วชิงชิงล่ะ คุณเอาเธอไปไว้ไหน อินก็รักทั้งชิงชิงและคุณ บ้าน่ะ เป็นไปไม่ได้ อินพูดจริง อินหลงรักคุณมาตั้งนานแล้ว ไม่ว่าเพศสภาพภายในหรือภายนอกเป็นยังไง อินก็รู้มาตลอดว่าคุณคือคนที่อินอยากใช้ชีวิตร่วมด้วยจนลมหายใจสุดท้าย พูดแบบนี้มันเหมือนเอาแต่ได้นะ ผมกลัวชิงชิงเสียใจ กลัวชิงชิงเสียใจ หรือกลัวก๊อฟจะรู้เรื่องนั้นกันแน่นะ คุณก็รู้เรื่องที่มันเกิดขึ้นคืนนั้นเป็นเพราะผมเมา จะยกมาพูดอีกทำไม ให้มันได้อะไรขึ้นมา แต่สำหรับอิน หลังจากคืนนั้นยิ่งทำให้อินยิ่งรักคุณนะคะ อินทิราไม่พูดเปล่า เธอโผตัวเข้ามากอดสุทัศน์แล้วร้องไห้ สุทัศน์กอดอิงไว้พลางลูบตัวเธอเบาๆปลอบโยน หนักใจเหลือเกินเมื่อเหตุการณ์เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ ตอนแรกเขาตั้งใจว่าหลังแต่งงานจะเอาเงินทุนวิจัยที่ได้จากพ่ออินทิรา ไปทำวิจัยต่อยอดงานเก่าเพื่อปรับให้ขายเข้าตลาดอุตสาหกรรมได้ ซึ่งเขามั่นใจว่าหากงานพัฒนาจนสมบูรณ์แล้วนำไปเสนอขาย จะได้ค่าตอบแทนไม่ต่ำกว่า10 หลัก เมื่อนั้นเขาจะหย่ากับอินทิราแล้วมาใช้ชีวิตกับกอล์ฟชายอันเป็นที่รักอย่างเปิดเผยและไม่แคร์ใคร อินทิราหยุดร้องไห้แล้ว สุทัศน์ส่งผ้าเช็ดหน้าให้ เธอรับมาเช็ดหน้าเช็ดตา หยิบมือถือในกระเป๋าออกมา กดยุกยิกยุกยิก แล้วส่งให้สุทัศน์ ถ้าคุณเห็นภาพนี้แล้ว คุณต้องเปลี่ยนใจ สุทัศน์ตาโตเมื่อเห็นภาพในมือถืออินทิรา กอล์ฟอยู่ในสถานบันเทิงและกำลังนัวเนียกับหญิงสาวหลายคน อินสืบรู้มาว่ากอล์ฟคบกับคุณเพื่อเอาเงินไปเที่ยวเตร่และเลี้ยงผู้หญิง เป็นไปไม่ได้ ทำไมผมไม่เคยรู้มาก่อน มันไม่แปลกหรอกค่ะ ก็เป็นคนฉลาด และพยายามปิดบังทุกอย่างไม่ทิ้งร่องรอย ต้องใช้เวลานานเลยทีเดียวกว่าอินจะได้ภาพนี้มา สุทัศน์หยิบมือถือขึ้นมาพิจารณาภาพดังกล่าวอีกที ไม่น่าใช่ก๊อฟนะ อาจเป็นคนหน้าคล้าย สุทัศน์ยังคงเข้าข้างตัวเอง งั้นเอาอย่างนี้ อินจะให้คนของพ่อแฮ็กเลขบัญชีของกอล์ฟ บางทีหากคุณเห็นเส้นทางการเงินของกอล์ฟอาจจะตาสว่างขึ้นมาบ้าง สุทัศน์หน้าซีด เขารู้ว่าสิ่งที่อินทิราพูดนั้นเธอทำได้แน่ๆ แล้วเขาล่ะ หากรู้ความจริงที่ไม่อยากให้เป็นเรื่องจริงแล้วจะรับได้ไหม ยิ่งคิดยิ่งปวดใจ เขายังหาทางออกให้กับความรักของตัวเองไม่เจอจริงๆ เรยากำลังนั่งเหม่อ มือเท้าคางในชั้นเรียน วันนี้เต้หยุดเรียน ขอไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดอุบล เพิ่งจะส่งไลน์พร้อมกับภาพถ่ายมาให้เธอดู ถึงเต้จะดูเชย แต่ก็เป็นคนมากด้วยน้ำใจ เพื่อนฝูงทุกข์ร้อนจะออกหน้าช่วยเหลืออยู่เสมอ แอบเปิดแอปหน้าจอ ขณะที่อาจารย์ฉีกำลังขึ้นข้อความบนกระดาน มองภาพในไลน์ เต้กำลังยืนในน้ำท่วมถึงหัวเข่า ยิ้มเห็นฟันขณะกำลังช่วยงานพวกเจ้าหน้าที่ขนถ่ายของบริจาคประเภทน้ำดื่มกับอาหารแห้ง มองให้ดี รูปร่างส่วนสูงคล้ายพ่อสุทัศน์มาก ฟันที่ใส่เหล็กดัดไว้ถ้าเข้ารูปกับรักษาผิวหน้าหน่อย เต้จะเป็นคนรูปร่างหน้าตาดี ไม่แปลกที่เธอจะรู้สึกดีด้วยกับผู้ชายที่มีส่วนคล้ายพ่อคนนี้ ว่าอะไรนะ พ่อฆ่าคนเหรอ เป็นไปไม่ได้ เรยาผุดลุกขึ้นยืน ร้องลั่นห้อง เบาๆหน่อยเรยา นี่ในห้องเรียนนะ อาจารย์ฉีหันหน้ามาจากกระดาน ใช้สายตาดุ อย่างไม่คาดคิด ข้อความในไลน์จากเต้บอกให้เธอไปหาที่สถานีตำรวจ ตอนนี้พ่อกำลังถูกควบคุมตัวและสอบสวนอย่างหนักให้รับสารภาพ ในข้อหาฆาตกรรมชายหนุ่มคนหนึ่ง รู้ต่อมาว่าชื่อกอล์ฟ มีพยานปากสำคัญรู้เห็นเหตุการณ์ คืออินทิรา พ่อของหนูถูกตำรวจจับไป เป็นไปไม่ได้ พ่อถูกกล่าวหาว่าฆ่าคน เธอเกือบหวีดร้องออกมา ใจเย็นๆ ค่อยเรียบเรียงก่อนพูดนะ อาจารย์แกล้งทำหน้าดุไปเช่นนั้นเอง ความจริงนิสัยเป็นคนใจดี อ่อนโยน และเป็นคนช่างสังเกต เข้ามาถึงแต่ไม่กล้าแตะต้องตัว ปกติเรยาขยันเรียนพอๆกับเต้ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร ไม่เคยโดดเรียนก็โดด เมื่อครู่ก็เหม่อลอย มันเหมือนตึกในคณะเรียนมันจะถล่มลงมาเสียตอนนี้ หรือไม่ก็โลกหมุน ตามืดมัวไปหมด เรยาทำท่าจะเป็นลม แข้งขาไร้กำลัง ร่างบางค่อยทรุดลง อาจารย์ช่วยรับไว้ เรียกเพื่อนให้เข้ามาช่วยพยาบาล บางคนมียาให้ดม กว่า10 นาทีจะฟื้น ท่ามกลางความตกอกตกใจของเพื่อนเรียน อาจารย์ฉีร้อนใจมากจนมือสั่น หยิบโทรศัพท์ของลูกศิษย์มาค้นหาสาเหตุ มีข้อความจากใครส่งมากันแน่ พ่อของหนูค่ะอาจารย์ พ่อถูกตำรวจจับ มันเป็นไปไม่ได้ ขนาดไส้เดือนกิ้งกือยังไม่กล้าฆ่าเลย พอเรยาได้สติจะร้องไห้กลางห้องอยู่แล้ว เพื่อนๆหันมาปลอบใจกันใหญ่ อาจารย์มองนาฬิกาเห็นว่าหมดชั่วโมงสอนของตนเองแล้ว อาสาจะพาลูกศิษย์ไปส่งที่หมายเอง หากจำเป็นอาจจะพาตัวไปส่งโรงพยาบาลด้วย ดูเธอจะเครียดมาก จำเป็นต้องได้ยาระงับประสาท รถติดมากกว่าชั่วโมง เรยาร้อนใจ ทำได้แค่ติดต่อทางไลน์กับเพื่อน แล้วยังเปิดทีวีออนไลน์เพื่อติดตามข่าวสาร Breaking News จากสถานีหลัก นักข่าวอ่านชื่อของหนุ่มใหญ่ว่าสุทัศน์ชัดเจน นามสกุลตรงกันไม่ผิดฝาผิดตัว ได้บุกสังหารโหดเกเด็กหนุ่มคู่ขาคาคอนโดหรูอย่างอุกอาจ โดยใช้ดัมเบลเป็นอาวุธ ทุบเข้าที่ศีรษะเหยื่อหนุ่มจนกะโหลกแตก มันสมองไหล ภาพจากกล้องของคอนโดบันทึกไว้ได้ คนร้ายขณะวิ่งออกจากที่เกิดเหตุ ส่วนสาเหตุคาดว่าปมหึงหวง อย่าเพิ่งใจเสียนะ เรยา เราได้โทรบอกญาติคนอื่นหรือยัง มีปัญหาต้องใช้สติเข้าแก้นะ สายตาคมกริบ คิดอ่านฉับไวของอาจารย์ มันมีเรื่องหนึ่ง ภาพภาพหนึ่งที่กำลังรบกวนในสมอง ให้ต้องครุ่นคิดไปด้วยตลอดเวลา จริงด้วย ขอบคุณที่เตือนนะคะอาจารย์ หนูยังไม่ได้โทรบอกป้าอังคณาเลย บ้านป้าอยู่ใกล้ น่าจะไปถึงก่อนเรา สถานีตำรวจ ท่ามกลางนักข่าวเฝ้าติดตามความคืบหน้าของคดี สาวสวยอย่างอินทิรายืนสูบบุหรี่มวนต่อมวน ภายหลังทนายความได้ยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวออกมาสู้คดี ชุดที่ใส่ยังเปื้อนเลือดอยู่เลย ถูกตำรวจสอบเครียดร่วมชั่วโมงไม่พบพิรุธ ประกอบกับภาพจากคอนโด ยืนยันมีคนร้ายคนเดียวบุกเข้าฆาตกรรม โดยรูปร่างเป็นผู้ชาย หญิงสาวติดตามเข้าไปในห้องภายหลัง เป็นเวลาเดียวกับที่รปภ.ของคอนโดล็อกตัวเอาไว้ได้ พอเจอทัพนักข่าว อินทิรายืนยันหนักแน่นคำเดิม สุทัศน์เขาฆ่าผู้ชายคนนั้นจริงๆ ถึงจะสวมฮู้ดก็เถอะ ตอนวิ่งสวนทางออกมาจากในห้อง ชนไหล่ฉันเกือบล้ม ทั้งมือและเสื้อผ้าเปื้อนเลือด ฉันก็จำได้แล้วว่าเป็นเขา อีกอย่างคนที่มีคีย์การ์ดเข้าห้องได้มีแต่เขา แล้วจะเป็นใครอื่นไปได้ คนเลว กล้ามาหลอกลวงความรักเพียงเพราะหวังผลประโยชน์ ก่อนหน้าพ่อก็เคยเตือน คราวนี้อย่าหวังเลยว่าจะรอด ลงนรกไปทั้งคู่เลย แล้วคุณไปทำไมที่เกิดเหตุคะ นักข่าวถามจี้ อินทิรายิ้มเหี้ยม มือเสยผม ฉันเป็นคนนัดสุทัศน์เอง ให้มาที่คอนโดเพื่อจับชายชู้อีกคน นึกไม่ถึงเขาเจอความจริงจะรับไม่ได้ถึงขนาดลงมือฆ่า ฉันมันซวยเองที่พยายามเข้าไปห้าม พวกคุณเข้าใจนะ ฉันบริสุทธิ์ ฉันไม่ได้ฆ่า ลูกสาวของผู้ต้องหาเดินทางมาถึง มาพร้อมกับป้าที่เป็นพี่สาวของพ่อ เตรียมโฉนดที่ดินมูลค่าหลายล้านบาท หมายใช้เป็นหลักทรัพย์ใช้ประกันตัวออกมาสู้คดี ที่คาดไม่ถึง เต้มารออยู่ก่อนแล้ว เข้ามาปลอบใจเพื่อน แม้สีหน้าจะเหน็ดเหนื่อยจากการขับรถมาหลายชั่วโมง กุญแจรถถูกคืนให้ ขอบใจมากที่ให้ยืมรถ ตอนส่งไลน์ฉันยังอยู่ในปั๊ม เห็นไลน์จากพี่ๆอาสามูลนิธิที่รู้จักกันส่งข่าวมา ตกใจมาก ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องกับคนใกล้ตัว เอาล่ะ พวกเราเข้าไปพบตำรวจกันเถอะ มีเรื่องจะต้องเคลียร์กันอีกเยอะ ดวงตาคมกริบของอาจารย์มองไปที่มือของอินทิรา นั่นมันอาจเป็นมือของฆาตกรที่กำลังเดินสวนทางออกมาเพราะมีทนายความสู้คดี เส้นสายพ่อของหล่อนมีนักการเมืองหนุนหลัง ไม่ใช่ง่ายๆจะเอาผิด ดวงตาแดงเรื่อของเรยามองไปที่ใบหน้าอย่างโกรธเคือง มองอะไรยะ พ่อของเธอฆ่าคนแล้วมาโยนความผิดให้ฉัน เธอต่างหากที่เป็นฆาตกร แล้วโยนความผิดให้พ่อของฉัน ก่อนที่จะเกิดปากเสียงกันขึ้น เต้กับอาจารย์ช่วยกันห้ามศึก เด็กหนุ่มพาตัวอินทิราออกไป อาจารย์ส่งเรยากับป้าเข้าไปพบพนักงานสอบสวน เพื่อยื่นเรื่องขอประกันตัว จะไปไหนเต้ ทำไมไม่อยู่เป็นกำลังใจให้เพื่อนก่อน เสียงร้องดังจากอาจารย์ฉีไล่หลังมาก่อนที่เต้จะทันขึ้นรถแท็กซี่ ในมือถือโทรศัพท์ของเรยาหงายหน้าภาพในไลน์ให้ดู มันน่าตลกนะ ผู้หญิงร่างบางอย่างคุณอินทิราจะถูกสงสัยว่าเป็นฆาตกรที่ใช้ดัมเบลหนัก5 กิโลทุบหัวผู้ชาย ดูนิ้วเธอสิ ไว้เล็บแฟชั่นออกขนาดนั้น จะหยิบจับอะไรได้ คนร้ายนี่ใจจืดใจดำจริงๆ ไม่ยอมออกมามอบตัว ปล่อยให้ผู้หญิงเป็นแพะอยู่ได้ คางของเต้สั่นๆ แต่พยายามระงับไว้ อาจารย์จะพูดอะไรครับ ผมไม่เข้าใจ เธอไปทำอะไรมาก่อนหน้านี้ ผมไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อุบลมา ผมส่งภาพมาในไลน์บอกเรยาตลอด อาจารย์ก็เห็นอยู่นี่ เต้เกือบตะเบงเสียงออกไป ภาพนี่ใช่ไหมที่เธอส่งมา เธอยืนยัน อาจารย์มาสงสัยผมทำไม เปล่าสงสัย แค่ถามดู เธอไม่เอะใจบ้างหรือกับภาพภาพนี้ พื้นหลังตรงมุมมันมีป้ายผ้าเขียนไว้ สถานที่มันคืออำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ตอนนี้น้ำมันระบายหมดแล้ว ดวงตาของลูกศิษย์หนุ่มเกิดไม่สู้ขึ้นมา เขามักอยู่ในความสนใจของอาจารย์เสมอ เป็นคนโกหกไม่เนียน แม้ตอนแอบไปสูบบุหรี่ในห้องน้ำ อาจารย์ก็ไม่เข้าใจ ปกติเต้จะรักเพื่อนมาก ทำไมถึงปล่อยให้พ่อของเพื่อนต้องเดือดร้อน ทำไมไม่คิดก่อนจะทำอะไรลงไป ถ้าคนเป็นพ่อมีคดีความร้ายแรง ลูกสาวจะทุกข์ใจขนาดไหน ลองคิดดู อาจารย์เข้ามาใกล้และกระซิบที่ข้างใบหู ครู่ต่อมาบนสถานีตำรวจต่อหน้าสารวัตรเจ้าของคดี คนร้ายได้เข้ามอบตัวเอง การแถลงข่าวจะต้องรอเวลา ภายหลังการสอบปากคำอีกครั้ง เรยาจะเป็นลมอีกรอบ ภายหลังฟื้นคืน รีบตรงเข้าไปถามอาจารย์ฉี รู้ได้อย่างไรฆาตกรคือเต้ อาจารย์รู้ว่าเต้แอบหลบอยู่ในตึกของคณะ กลิ่นบุหรี่ในห้องน้ำ มีคนเดียวที่ชอบแอบไปสูบ พอไปเจอคีย์การ์ด มีคราบเลือดติดอยู่ มันอยู่ในรถที่เต้ยืมไป อาจารย์ถึงเข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมด